สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ กับรายการเพจอบจชัยภูมินะคะ วันนี้ทีมงานอบจชัยภูมิก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเทพสถิตตำบลนายังกักนะคะ วันนี้เราก็ได้นำเครื่องจักรกลนะคะนำทีมโดยคณะผู้บริหารนายอารามโรจน์วิระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ได้ให้ความอนุเคราะห์เครื่องจักรกลนะคะ กับเป็นการบูรณาการร่วมกับอบตบ้านนายังกักนะคะ ในเขตพื้นที่ของเป็นการกำจัดวัชพืช ขุดลอกคลอง แล้วก็ปรับปรุงสันน้ำนะคะ สันเขื่อนห้วยเพื่อทำการในด้านใดบ้าง แล้วก็ท่านนายกได้มีนโยบายและแผนการดำเนินงานยังไงบ้างคะวันนี้
อ๋อแผนการดำเนินงานของเรานะครับเราก็มาทำ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาของเราสิบห้าวันนะครับ
ค่ะ
ครับสิ้นสุดวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ครับเดือนนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับที่เรามาดำเนินการครั้งนี้ครับเราร่วม
ค่ะ
บูรณาการกับองค์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนายางกักนะครับ
บ้านนางกัก ค่ะ
เทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ครับส่วนที่กองช่างของเราดำเนินการคือครับทั้งที่หนึ่งคือเราซ่อมบริเวณสัน
ค่ะ
สันฝาย
ค่ะ
ที่ถูก พายุเข้าแล้วน้ำกัดเซาะ
ค่ะ
ส่วนที่สองคือเราจะกำจัดบริเวณต้นทูบ
ค่ะ
ครับบริเวณหน้าฝาย
ค่ะ
ครับให้กักเก็บน้ำแล้วก็ ปริมาณน้ำหรือพื้นที่รับน้ำจะได้มีพื้นที่มากขึ้น
ค่ะ
ส่วนที่สามคือเราจะขยายดินบริเวณนี้ครับ เพื่อให้ห้วยของเรานี่ครับมีความกว้าง
ค่ะ
ครับจุ น้ำได้ปริมาณเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะก็
สำหรับวันนี้เราก็จะ
ค่ะ
ทยอยดินนะครับ
ค่ะ
ครับส่วนที่ว่าจากลำห้วยครับเข้ามาเก็บกองไว้ที่ตลิ่งก่อน
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วคราวนี้จะมีรถร่วมที่อบตเขา
ค่ะ
ครับสนับสนุนมาครับเป็นรถหกล้อเพื่อจะทยอยดินออกไป
ค่ะ
ข้างนอก
ค่ะ
ครับ
ในจุดตรงนี้มันเป็นของพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนายังกัก แล้วยังเป็นของหมู่บ้านที่สามารถใช้ประโยชน์ได้เพื่อกักเก็บน้ำในการทำน้ำประปานะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของภาครัฐนะคะ นี่ก็เพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งนโยบายของนายอารามโรจน์วิระนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เราจะมาดูความคืบหน้าในอีก สิบห้า วันนะคะ ว่าอบจชัยภูมิร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชัยภูมิร่วมกับอบตบ้านนายังกักว่าเราจะดำเนินการถึงไหนในการเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ อีกทริปหน้าเราจะไปพื้นที่ไหนแล้วเราจะกลับมาในวันอีก สิบห้า วันนะคะขอดูอีกทริปหน้า แล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ